เป็นไงล่ะไม่ร่วง
ไข่อะยิงประตูก่อนก็ได้
ไปยิงวะ
ทีเอ็นทีเอ็นทีเอ็นยิงกูเอ้ยไม่ใช่ที่อีที่อีข้างถนน อุ้ยตรงนี้ตัว
กำลังพูดอ๋อมันมาเติม
แล้วผีไล่กูนะ โอ้ยเกิดบังเกอร์ มึงยิงใครตาย ใส่กรอบปะ
ไอ้เหี้ยปืนหมดไอ้เหี้ยมันก็หมดเหมือนกัน
ต่อย
ต่อยดิ
ต่อยมันต่อยมัน
เอาปืนตบเอาอย่าไปต่อยไอ้เหี้ย
เออเอาปืนตบด้วยแรงกว่าพี่
มันก็ตบกูเหมือนกัน
เอาเว้ยเอาเว้ย
ไอ้
มันเชิงเว้ย
เฮ้ยมันจะวิ่งเก็บมันวิ่งกลับไปเก็บปืนมันปืนเพื่อนมัน
เอาเอาเราตามเราตาม วิ่งทันมันหรือเปล่ามึง
โอ้ไม่ทันแน่เลยว่ะไปไม่ทันแน่เลย อยู่อย่างไกลเลยเนี่ยเอ้ย
มันเอาเอ็มวันไปซ่อน กูจะอยู่
นี่
สวยสวยสวย
ดี
มองไม่เห็น
เนี่ยเสื้อส้มเสื้อส้มเสื้อส้มข้างหลังเสื้อส้มเข้ามา
ไอ้มันไอคิว
ของดี สวย
นี่เหรอบ้าน เอ็ม พี ซี เหรอ
กล่องไว้บ้าน เอ็ม พี ซี กล่องไหน
กล่องในห้องน้ำอ่ะ
ใช่ใช่
ตรงไอ้ตรงหมู่บ้าน
บ้านเหลืองไม่ได้ไว้
นี่แหละ
คิวไป
ได้ได้มาร์คที่แปดนะบอก
ไม่แต่ต้องสร้างไอ้นี่
ส
จะสร้างให้
เก็บได้กูเก็บได้กูเก็บได้
โอเค
เซด้ายังอ่ะ
ใช้ได้หรือเปล่า
เซด้า
โอเคเดี๋ยวไปกู้เดี๋ยวไปกู้
เก็บแหลกเจ็บมากนะ
จะจะรีแล้ว
เป็นจุด
บ้าน
กิลลี่ป่ะ
ล่อนลงมา
อ่ะหัวกูไม่ได้ฟูนะแต่กูใส่แค่แค่เสื้อเนี่ยโดดอยู่เนี่ย
ที่เมื่อกี้ผมยิงมาตายชั้นชั้นสามนะไอจอผมหัวฟูใหญ่
เฮ้ยออกมาตัวหนึ่งพี่เล็ก
ทางไหน
อุ้ยเอ้า
ตาโดดเข้าบ้านมันเหรอ
เออกูได้ปืนด้วย
โอ้หน้าพี่เลยอ่ะมันอยู่ในพุ่มอ่ะพี่น่าจะไม่เห็นหรอก
กูลองเปิดประตูอยู่
ระเบิดอยู่ไหนวะไอ้ต้า
เมื่อกี้มันอยู่หินมันอยู่หินนะไม่หายไปไหนแล้ววะ
แม่เดี๋ยวพี่กลับบ้าน
พี่บาสจะเข้าที่
อีกแล้วอ่ะต้า
กูหามันอยู่ตัวข้างนอก
โอ้ยเหี้ยแม็กหมดไอ้สัตว์
หมู่บ้านนะครับจากเอสจะขับเอสวิ่งไปทางหมู่บ้าน
สองนัดใช่ไหม
เออนั่นแหละตายนั่นแหละ
กูโดนยิงหน้ากูหน้ากู หายหนึ่ง อะไรก็
เต็มเลยพี่
เสื้อส้มเจอแล้ว
ปืนเต็มเลยพี่มาช่วยแบก
ไอ้เหี้ยใครตั้งเซมิไว้ว่า วิ่งหนีวิ่งหนี
ลุงลุงผมขอเก็บได้ลุง
มันมีปืน
เกี่ยวบ้านเลยไหมเนี่ย
เข้าบ้านเหรอ ไม่มาเล่นไปเราเล่นไป
ได้ป่ะ
ใกล้บ้านใกล้บ้าน
ตึกไอ้เสาอยู่ใช่ไหม
มีปืนเหรอบอก
เออ
กิลลี่
ยิงแค่เสาข้างหลังเมื่อกี้
มามามาเดี๋ยวผมจะให้
อุ้ยใครยิงกูอะ
พี่โดนยิงพี่โดนยิง
อ๋อกิลลี่กิลลี่โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นหัวฟ้า ไม่เห็นหัวฟ้า
โอ้ย
ไม่เห็นหัวฟ้าหยุดยิงอะ
ไม่เป็นไรยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ไม่โดน เออสวย เห็นตัวเดียว
กะนอนยาวเลยเวีย
ไอ้เฮียนี่มันขยันพกอยู่แล้ว
แดกขนาดนั้นเอาสามจาน
โอ้ยเหี้ยกระตุก
ไหนวะทำไมไม่เห็นมี
เจ็บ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 กระเพก
ยิงไกลๆเลยพี่มา
อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
แอมอยู่ในพุ่มแอบอยู่
พุ่มไหนวะ
เฮ้ยน้องใครวิ่งมาโล่งอ่ะ
เจ็บอีก
พวกเราพวกเรา
เล่นไหน
ไหนให้กูสักที
กูช่วยป้าก่อน
ตายตาย
เออนั่นแหละ
ไม่
เฮ้ยบนบนเหตุบนเหตุ
ผมรอพี่สั่งอยู่
เฮ้ยมันมันหลักประตูมันดักรูมันดักรูข้างบนซ้ายบนซ้าย
ยิงยิงประตูให้ขึ้นหอได้ป่ะพี่
แตกแตกแตกเห็ดแตกแล้วเห็ดแตกแล้ว
ตามไปยิงประตูยิงประตูขึ้นหอไปยิงประตูขึ้นหอ
พี่ต้าออกมา
ปามาตรง
ออกมาออกมาออกมา
เข้ามา
ตามเข้าไป
มานี่ยิงประตูข้างบนยิงข้างบนยิงข้างบน
ยิงเลย
ไม่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายยิงเลย
ตายยิงเลยยิง
ไอ้บอยซ้ายอย่าเพิ่งเข้าไป
ไม่ไม่ได้เข้าร้าน
ขึ้นไปขึ้นไปพี่
วอยวับวอยวับ
มีประตูนึง
ประตูล่างด้วยปะประตูประตูนี้ด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเออเออประตูล่างยิงอย่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ตายพี่ตายกัน
รอรออยู่รออยู่
อ่ะยิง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 
บอกมันยิงตัวไหนบอกทีละคน
ยิงประตูเลยยิงประตูเลย
แตกแล้ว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 
ตายตัวนี้
ยิงต่อเลยปะเปิดต่อเลยปะเปิดต่อเลยปะ
เฮ้ยไปเคลียร์เตียงดิ
ล็อตตี้หน่อยครับ
อยู่ตรงไหนอะ
ชั้นสาม
ปาล์มได้ยังปาล์ม
อะไร
เอ๊ะตรงกูตัวหนึ่งนะ
ปาล์มปาล์มมานี่ปาล์มมานี่ปาล์มมานี่ปาล์มขึ้นมา
อ่าน
อนมานอนมา
โอเค
ตรงกูเปิดประตู
บอยขึ้นมาเล่นตาตีเตียงดิ
เห็ดใหญ่อะพี่เฮน
อุ้ยมีคนยิงผม
ไอ้น้องแพ็คเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
ประตูประตู
เฮ้ยเห็ดเห็ดขวาเห็ดขวา
สวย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 
วิ่
งเข้าไปคือเราใช่ไหมวิ่งเข้าบ้าน
ผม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 เนี่ยกระโดดอยู่
ได้ตรงตายตัวแมน
สวย
พี่ไปฝั่งพี่ได้บ้างปะไหล
อันไหนก็ได้พี่
อะอะไรนะมามาฝั่งกูได้มาฝั่งกูได้ฝั่งกูได้
ระวังมันระวังมันนอกบ้านด้วยนะ
ดูให้อยู่
อยู่นี่
ลบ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 
ที่เดิมอยู่ที่เดิม
อยู่ห้อง
ใต้ขาพี่มันมีเตียงแน่เลย
มึงไปเล่นมุมอื่นดิ
ตายปะ
ล็อกล็อกไว้
ไปไม่ได้ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย
ไปล็อกมุมนู้นไปล็อกไปล็อกมุมนู้น
กูตายได้ไงวะกูโดนระเบิด
ไปเล่นไปเล่น
เอ็น อี ทางรถ
แล้วแล้วแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแตกแตก
ได้ปะ
เฮ้ยใครยิงกู
ตรงตรงผมอะ
ยัดไปเลยแจ็คยัดไปเลย
ยัดอยู่ยัดอยู่
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ใต้ขา
พี่เจนไม่ต้องยัด
ใต้ตีนพี่เจนมีตัวหนึ่ง
กูยิงไป
เออเดี๋ยวระเบิดให้
ได้ตีผมอีกตัวนึงเห็น